อย่างเวลามีคนถามว่าทำไมถึงชอบเขียน ทำไมถึงมาทำคอลัมน์ทำไมถึงมาเป็นคอลัมนิสต์ ก็เพราะว่าเราเป็นคนชอบแชร์ค่ะ เขียนมา 2 ปีแล้ว แล้วก็ตอนนี้ได้รวมเล่ม เล่มนี้ Surface 3 เนี่ยเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ยุคนี้ความคิดหนูว่ามันเร็ว คิดอะไรใหม่ๆ คิดอะไรแปลกๆ แล้วอยากจะแชร์ให้คนอื่นได้รู้ มันก็เลยเหมือนแบบเปิดโลกให้กับทุกๆคน ไปไหนกับเราได้ทุกที่ เวลาเกิดไอเดียปิ๊งจด โอ้ยปากกาเขาเรียกว่ามันตอบสนองไว มันสามารถวางมือเขียนได้เหมือนปากกาจริง และสมมติวันนี้หนูออกกองหนูไม่ได้เอา Surface 3 ไป OneNote มัน save โยนขึ้น cloud หมดแล้ว หนูก็สามารถแก้ผ่านมือถือหนูได้ เพราะว่ามันโยนขึ้นไปแล้วบน cloud เราก็แค่ดึงกลับมาแก้ต่อตึงตึงตึงเสร็จ มือถือเนี่ยเป็นสิ่งที่มันอยู่ติดตัวเราตลอดเวลา เราจะสามารถจับภาพตรงนั้นได้ มันอาจจะมาเป็นภาพประกอบคอลัมน์ของเราก็ได้ บางทีเราเกิดไอเดียจากตรงนั้น รูปที่เราถ่ายจากมือถือเนี่ย เราสามารถโยนขึ้นเข้า OneDrive
เวลาอยู่บ้านก็ใช้อ่านบทค่ะ มีแก้มีไฮไลท์ได้ด้วย ทำงานแก้งาน edit งานได้ อ่านเมลได้อ่านบทได้ ลืมคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะไปแล้วอะค่ะ
ชอบที่ขาตั้งเขาปรับระดับได้ค่ะ มันสามารถแบ่งจอได้ เราอาจจะกำลังทำงานนี้อยู่ แต่ในขณะเดียวกันเราอยากจะฟังเพลง
ใช้ทั้งวันบางทีดูละครที่ตัวเองเล่นไปหลาย EP มาก แต่แบตก็ยังไม่หมด รู้ตัวอีกทีก็เอาเย็นแล้วอะได้อีกยาวๆเลย
เล่นอะไรคงจุใจนะ แล้วคือเหมือนหน้าจอแสดงผลของเรามันดีอะเล่นดูหนังฟังเพลงอินเทอร์เน็ต คือดูอะไรนี่คือแบบ HD มากอะค่ะ การได้ดูหนังหรือว่าซีรีส์ยาวๆอะโหมันคงฟินนะคะ หนูว่า Surface 3 เนี่ยคือทำได้หมดเลย